ZTV.
ไทยฮอนด้าผู้นำวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยส่งมอบประสบการณ์ระดับโลกให้กับแฟนๆ ยกทัพลูกค้ารถจักรยานยนต์ Honda จากทั่วประเทศ ร่วมเชียร์ก้องสมเกียรติและนักแข่ง Honda ถึงขอบสนาม พร้อมร่วมกิจกรรม Meet and Greet กับนักแข่ง Moto GP และ Moto2 จาก Honda ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ความพิเศษที่เกิดขึ้นสื่อสารผ่านแคมเปญ Race to the One เร้าสปิริตไทยให้เป็นหนึ่ง เปิดโอกาสให้ลูกค้าจากคลับรถจักรยานยนต์ Honda ทั่วประเทศได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ครั้งนี้ โดยมารวมตัวกันที่ Honda Race to the One Village ซึ่งเป็น Village ในบรรยากาศแบบแกลมปิ้ง ก่อนเดินทางเข้าสู่สนามเพื่อร่วมให้กำลังใจนักแข่งไทยไปพร้อมๆกัน โดยมีนักแข่งชั้นนำจากทีม Honda Racing Thailand นำขบวนโดยฟิล์มรัฐภาควิไลโรจน์นักแข่งไทยคนแรกใน Moto2 มาร่วมขี่รถนำขบวนเข้าสู่สนามอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ อีกหนึ่งในไฮไลท์กับการเปิดตัวในลุคสุดปังชุดไทยอินเตอร์ของ Honda Race Ambassador โดยได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิด Honda Race to the One ที่ต้องการนำเสนอความเป็นไทย ทุกคนยังได้เปิดประสบการณ์ทดลองขับขี่รถจักรยานยนต์ไฟฟ้า Honda EV เพื่อพิสูจน์ความโดดเด่นของสมรรถนะ และพิเศษสุดกับการเปิดตัวรถรุ่นพิเศษ Big Bike Super Sport Top Class Sport สายพันธุ์แข่งตัวจริง ฉลองครบรอบ 30 ปี Honda CBR 1000 RR Exclusive ซึ่งมีเพียง 5 คันในประเทศไทย ปิดท้ายกับช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยในกิจกรรม Meet and Greet กับนักแข่ง MotoGP และนักแข่ง Moto2 จาก Honda นำโดยมาร์ค มาเกส และก้องสมเกียรติจันทา การแข่งขัน Moto2 สนามต่อไปจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 ตุลาคมนี้ ในรายการออสเตรเลียนกรังด์ปรีซ์ แฟนๆ ความเร็วชาวไทย ร่วมส่งกำลังใจเชียร์ยอดนักบิดไทย ก้องสมเกียรติจันทากันนะคะ